ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงบำเพ็ญพระกุศลคุณพุ่มเจนเซ่น วันนี้เวลา 10:55 น.ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปยังวัดราชบพิธสถิตมหาสีมารามเขตพระนครทรงบำเพ็ญพระกุศลคุณพุ่มเจนเซ่นพระโอรสซึ่งถึงแก่อนิจกรรมจากเหตุการณ์ธรณีพิบัติสึนามิเมื่อวันที่ 26 ธันวาคม 2547 ในการนี้ทรงวางพวงมาลัยทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จากนั้นเสด็จเข้าพระอุโบสถทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธอังคีรสพระประธานพระอุโบสถ ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชสรีรางคารพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาประชาธิปกพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 7 พระราชสรีรางคารสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีในรัชกาลที่ 7 และพระบรมราชสรีรางคารพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรรัชกาลที่ 9 ทรงศีลทรงกล่าวคำถวายสังฆทานและทรงประเคนภัตตาหารถวายแด่ประธานสงฆ์และพระสงฆ์ แล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยที่หน้าโกศอัฐิคุณพุ่มเจนเซ่นทรงทอดผ้าไตรพระสงฆ์10 รูปบังสุกุลทรงหลังทักษิโณทก คุณพุ่มเจนเซ่นเกิดเมื่อวันที่ 16 สิงหาคม 2526 ที่สหรัฐอเมริกา หลังจากจบชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายได้กลับมาศึกษาต่อที่ประเทศไทยในโปรแกรมพิเศษที่โรงเรียนสาธิตแห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์และศึกษาต่อที่คณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ มีความสามารถพิเศษในการคำนวณตัวเลขปฏิทินได้แม่นยำเพียงแค่บอกวันที่เดือนและปีเกิดสามารถบอกได้ทันทีว่าบุคคลนั้นเกิดวันอะไร อีกทั้งมีความสนใจด้านกีฬาเช่นว่ายน้ำและเจตสกี นอกจากนี้ยังดำรงตำแหน่งว่าที่นายหมวดตรีกองอาสารักษาดินแดนและเป็นตำรวจม้าสังกัดกองบังคับการสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษ และยังได้ร่วมปฏิบัติหน้าที่ตำรวจม้าในพระราชพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณตนและสวนสนามของทหารรักษาพระองค์เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ต่อจากนั้นเสด็จไปทรงวางพวงมาลัยที่หน้าอัฐิคุณพุ่มณอนุสาวรีย์เจ้าจอมมารดาอ่วมภายในสุสานหลวงวัดราชบพิธสถิตมหาสีมารามซึ่งเป็นสถานที่บรรจุพระอังคารอังคารและอัฐิของเจ้าจอมมารดาอ่วมในรัชกาลที่ 5 และพระโอรส รวมทั้งสมาชิกสายราชสกุลกิติยากร รวมทั้งอัฐิของคุณพุ่มเจนเซ่น ทั้งนี้ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงก่อตั้งมูลนิธิคุณพุ่มเพื่อสร้างสาธารณกุศลและสาธารณประโยชน์แก่เด็กและเยาวชนทั่วประเทศ
คุณพุ่มเจนเซ่นหลานรักในหลวงคนไทยคนแรกที่คำนวณปฏิทิน100 ปีได้อย่างแม่นยำค่ะ เป็นที่รักของประชาชนคนไทยทั้งประเทศสำหรับหนุ่มวัย 20 ปี มีสถานะเป็นพระราชนัดดาของพระมหากษัตริย์ไทยสำหรับคุณพุ่มเจนเซ่นหรือว่าร้อยตำรวจตรีนายกองตีคุณพุ่มเจนเซ่นเป็นพระโอรสคนเดียวในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพันนวดีกับคุณปีเตอร์เจนเซ่นและยังเป็นพระภาคินัยในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวด้วยค่ะ คุณพุ่มเจนเซ่นนะคะมีนามเดิมว่าภูมิเจนเซ่นอ่านออกเสียงว่าภูมิเกิดเมื่อวันที่ 19 สิงหาคม ปี 2526 ณ โรงพยาบาลในเมืองซานดิเอโกประเทศสหรัฐอเมริกามีพี่น้องร่วมพระมารดาบิดาคือท่านผู้หญิงพลอยไพลินและท่านผู้หญิงสิริกิติยาเจนเซ่นภายหลังค่ะพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรได้พระราชทานนามใหม่ให้ว่าพุ่มคุณพุ่มเจนเซ่นเกิดและเติบโตในซานดิเอโกรัฐแคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกาเมื่อแรกเกิดค่ะคุณพุ่มเจนเซ่นมีน้ำหนัก8 ปอนด์ 16 ออนซ์แข็งแรงและปกติก่อนที่จะเริ่มมีอาการของโรคออทิซึมเมื่ออายุได้ 18 เดือนคุณพุ่มเจนเซ่นได้เข้าศึกษาระดับมัธยมศึกษาในโรงเรียนมัธยมทอรีไพรส์เช่นเดียวกันกับท่านผู้หญิงสิริกิติยาเจนเซ่นซึ่งเป็นน้องสาวนะคะจนสำเร็จการศึกษาภายหลังบิดาและพระมารดาได้หย่าร้างกันในปี 2541 แต่คุณพุ่มต้องอยู่ในซานดิเอโกจนอายุครบ 18 ปีถือได้ว่าบรรลุนิติภาวะจึงสามารถกลับมารักษาภายในประเทศไทยได้เนื่องจากปัญหาการหย่าร้างของบิดาและพระมารดาที่สุดค่ะทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตน์ได้เสด็จนิวัตกลับประเทศไทยในช่วงเดือนกรกฎาคมเมื่อปี 2544 พร้อมด้วยคุณพุ่มเจนเซ่นส่วนท่านผู้หญิงพลอยไพลินเจนเซ่นยังศึกษาอยู่ในกรุงลอนดอนสหราชอาณาจักรส่วนท่านหญิงสิริกิติยาได้เข้าศึกษาต่อในมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียริเวอร์ไซด์โดยพำนักอยู่ร่วมกับบิดาหลังจากกลับมายังประเทศไทยคุณพุ่มเจนเซ่นศึกษาต่อในโปรแกรมพิเศษออทิสติกที่โรงเรียนสาธิตแห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ International Program และโปรแกรมวิทยาศาสตร์กีฬาคณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะคุณพุ่มเจนเซ่นนะคะมีความสามารถพิเศษในการนับคำนวณตัวเลขปฏิทินเพียงแค่บอกวันที่เดือนปีเกิดคุณพุ่มสามารถบอกได้ทันทีว่าบุคคลนั้นเกิดวันอะไรและมีความสามารถพิเศษในการคำนวณปฏิทิน100 ปีได้อย่างแม่นยำจนทำให้ได้รับการบันทึกจากพิพิธภัณฑ์ลิบลีในฐานะคนไทยคนแรกที่มีความสามารถดังกล่าวนอกจากนี้นะคะคุณพุ่มยังมีความสามารถในด้านการเล่นกีฬาโดยเฉพาะการเล่นเจ็ตสกีด้วยเหตุผลที่คุณพุ่มป่วยเป็นโรคออทิซึมทำให้ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตน์ทรงสนพระทัยที่จะปฏิบัติพระกรณียกิจช่วยเหลือผู้ป่วยออทิซึมกับโรงพยาบาลยุวประสาทไวทโยปถัมภ์และมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์พร้อมทั้งได้จัดตั้งวิทยาลัยชุมชนเพื่อเพิ่มศักยภาพผู้ป่วยออทิซึมคุณพุ่มเจนเซ่นได้ถึงแก่อนิจกรรมเมื่อวันที่ 26 ธันวาคม ปี 2547 สิริอายุ 21 ปี ในเหตุการณ์คลื่นสึนามิ เนื่องจากแผ่นดินไหวในมหาสมุทรอินเดีย ขณะที่กำลังเล่นเจ็ตสกีอยู่ที่ชายหาด โรงแรมมันเดเลรีสอร์ท บ้านเขาหลัก อำเภอตะกั่วป่า จังหวัดพังงา โดยได้พบศพเมื่อวันที่ 27 ธันวาคม ข้างแท้งน้ำหลักโรงแรมลาเฟล่า ตำบลคึกคัก อำเภอตะกั่วป่า จังหวัดพังงา ห่างจากสถานที่ที่คุณพุ่มเล่นเจ็ตสกี 100 เมตร เหตุการณ์ครั้งนี้ค่ะทำให้องครักษ์ทั้ง 4 คน และมนุษย์กบที่ถวายอารักขาหายไป 2 คน ในส่วนพระองค์ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตน์ทรงปลอดภัยดี ส่วนคุณสิริกิติยานั้นบาดเจ็บที่ขาค่ะ เมื่อเวลา 19 นาฬิกาค่ะ เครื่องบินพระที่นั่งที่สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช เจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณ สยามกุฎราชกุมารทรงขับนะคะ เดินทางมาถึงท่าอากาศยานบน6จากนั้นในเวลา 19 นาฬิกา 45 นาทีขบวนรถพระที่นั่งสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมารที่ฉลองพระองค์ นักบินทรงขับรถพระที่นั่งนำทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตน์และคุณสิริกิติยา พระธิดาคนเล็กนะคะนำขบวนรถพระที่นั่งสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี และพระบรมวงศานุวงศ์รถพยาบาลหลวง หมายเลขทะเบียนรยล839 นำศพของคุณพุ่มเข้ามาทางประตูวิเศษชัยศรีมายังศาลาสหทัยสมาคม ในพระบรมมหาราชวัง พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้มีการบำเพ็ญกุศล และการสวดพระอภิธรรมศพเป็นเวลา 50 วัน ณ ศาลาสหทัยสมาคม ในพระบรมมหาราชวัง เป็นกรณีพิเศษเพื่อให้สะดวกในการบำเพ็ญพระกุศล ในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตน์และพระราชทานโกศราชวงศ์เป็นกรณีพิเศษในฐานะพระราชนัดดาอีกด้วย ซึ่งมีพระบรมวงศานุวงศ์ได้ทรงบำเพ็ญพระราชกุศลพระราชทานศพของคุณพุ่มเจนเซ่น โดยตลอดจนถึงวันพระราชทานเพลิงศพในวันที่ 30 เมษายน ปี 2548 พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยพระบรมวงศานุวงศ์โดยตลอดจนถึงวันพระราชทานเพลิงศพในวันที่ 30 เมษายน ปี 2548 พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยพระบรมวงศานุวงศ์